วันนี้ครับชวนมาดูเรื่องของการเคลือบเซรามิกรถกันบ้างนะครับ ซึ่งวันนี้จะเน้นในส่วนของกระบวนการในการเคลือบเป็นหลักนะครับ เรื่องของการปรับสภาพผิวสีเราเคยให้ดูบ่อยแล้วนะครับ วันนี้มาลงลึกเรื่องการเคลือบกันดีกว่านะครับ คันนี้ Yaris Cross ของคุณปอเนี่ยเลือกเป็นการ เคลือบแก้วแบบรับประกัน สอง ปีนะครับ อย่างที่เห็นเมื่อตอนต้นมีการเคลือบกระจกนะครับ แล้วก็ตามด้วยการเคลือบล้อแม็กนะครับ หลังจากนั้นก็มีการเคลือบไฟหน้าแล้วก็ เคลือบไฟท้ายนะครับ เคลือบพลาสติกสีดำด้านภายในห้องเครื่องนะครับ ที่มันจะต้องอยู่กับความร้อนเยอะๆเนี่ยนะครับ แล้วก็เคลือบพวกคิ้วโครเมียมรอบคันนะครับ ภายนอกรถเนี่ยมันก็จะมีวัสดุที่มันแตกต่างกันไปนะครับ บางส่วนก็เป็นพลาสติกสีดำด้านอย่างคิ้วโป่งล้อนะครับ หรือสีตัวรถของเราก็จะเป็น เหล็กหรือพลาสติกที่มีการทำสีที่มีแลกเกอร์นะครับ ซึ่งแต่ละพื้นผิวนะครับจะเหมาะกับ ตัวน้ำยาที่ใช้ในการเคลือบไม่เหมือนกันเลยนะครับ แน่นอนอย่างเคลือบกระจกเนี่ยมันก็เป็นวัสดุประเภทหนึ่งเนาะ อย่างการเคลือบล้อแม็กเนี่ยก็เป็นชิ้นส่วนที่จะต้องทนความร้อนสูง เพราะมันจะอยู่ใกล้กับระบบเบรก เวลาเราเบรกเนี่ยล้อมันจะได้รับความร้อนค่อนข้างเยอะนะครับ หรือแม้กระทั่งวัสดุที่เป็นลักษณะโครเมียมที่มีความแวววาวนะครับ หรือพลาสติกสีดำด้านมันก็ไม่เหมือนกัน ไฟหน้าไฟท้ายไม่เหมือนกันเลยนะครับ ฉะนั้นการเคลือบของที่ร้านเนี่ยจะใช้น้ำยาในการเคลือบแต่ละวัสดุแยกกันเพื่อให้ได้ประสิทธิภาพในการปกป้องที่ดีที่สุดจริงๆนะครับ ซึ่งหลังจากที่เคลือบเรียบร้อยเสร็จแล้วเนี่ยก็จะได้ผลงานตามที่เห็นนี้เลยครับ ชอบกันไหมครับ สวยๆฉ่ำๆวาวๆนะครับ แล้วก็การเคลือบแก้วเนี่ยจะช่วยทำให้เราดูแลรถได้ง่ายขึ้นด้วยนะครับ การล้างทำความสะอาดก็ง่าย ลดการจับตัวของคราบสกปรกต่างๆนะครับทำให้ผิวสีรถของเรามันสวยงามได้นานมากขึ้น สำหรับใครสนใจดูแลผิวสีรถยนต์ไม่ต้องลังเลครับ ทักมาคุยกัน เรายินดีดูแลแล้วก็บริการทุกท่านอย่างซื่อสัตย์ชัดเจนตรงไปตรงมานะครับ แล้วก็จะ ทำผลงานออกมาให้ดีที่สุด